ฮัลโหลเจอเจอกันแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะนี่จ้ะวิตามินซีนะคะวิตามินซีต้านไวรัสต้านหวัดนะคะนี่ค่ะดีค่ะสุดยอดเลยนะคะกระปุกหนึ่ง สามร้อยสิบสองบาทค่ะเพื่อนๆราคาเต็มนะคะถ้าสมาชิกก็ไม่ถึงนะคะเพื่อนๆปุกหนึ่งจะมีแปดสิบเม็ด แปดสิบเม็ดค่ะเม็ดหนึ่งสามร้อยมิลลิกรัมนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เม็ดหนึ่ง หลานฉันอะ จะทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดหกร้อยมิลลิกรัมแต่ถ้าเป็นดิฉันเองฉันจะทานสี่เม็ดค่ะให้มันได้พันสองร้อยมิลลิกรัมนะคะนี่ค่ะมันจะต้านหวัดต้านไวรัสแล้วไปชำระล้างของที่สิ่งไม่ดีสารพิษสารอะไรอยู่ในร่างกายเรานะคะขับออกมานะคะ แล้วผิวเราก็จะสว่างกระจ่างใสนะคะเนี่ยค่ะคนที่เป็นสิวเป็นอะไรเนี่ยค่ะมันก็จะหายแห้งหายไปมันเหมือนเกี่ยวกับพวกน้ำเหลืองเราไม่ดีนะคะมันจะไปล้างออกหมดเลยนะคะนี่ค่ะวิตามินซีตัวนี้นะคะเรียกเป็นตอนนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านไปแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะอยากให้เพื่อนๆหายเป็นแบบไม่อยากให้เป็นพวกโควงโควิดอะไรพวกเนี้ยเป็นวงเป็นหวัดเนี่ยค่ะต้องไปหาหมอทานแต่ยาอะไรเงี้ยค่ะนี่หลานฉันตั้งแต่ทานตัวนี้ไม่เคยเป็นไข้ไม่เคยเป็นอะไรแล้วก็ไม่เคยทานพาราแล้วก็ไม่เคยไปโรงพยาบาลเลยค่ะตั้งแต่ทานตัวนี้นะคะดีสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ใครมีลูกมีหลานนะคะซื้อให้ทานได้เลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วตัวเราเองก็ทานนะคะทานเข้าไปมันจะไปขับล้างสารพิษผิวเราก็จะกระจ่างใสสวยงามเปล่งปลั่งค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สุดยอดเลยนะคะวิตามินซีของสุเรียนค่ะเพื่อนๆมีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ